จริงๆจบโฆษณาค่ะจบตรีโฆษณาแล้วก็จบต่อด้วยทางด้าน marketing แล้วก็ทำงานในวงการโฆษณามาอยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเป็น dream ที่เราแบบชอบทำเรื่องการสื่อสารนะคะแต่ในระหว่างที่เราทำงานโฆษณาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราตั้งข้อสงสัยกับตัวเองมาตลอดว่าเอ๊ะทำไมวงการโฆษณาเนี่ยมันสามารถเพิ่มยอดขายให้คนเนี่ยเยอะมากแล้วถ้าในแง่ของภาครัฐล่ะในเมื่อโจทย์มันเป็นโจทย์ที่ดีขนาดนี้เนี่ยถ้าทำสื่อที่ดีได้เนี่ยมันจะเกิดผลอะไรที่ดีขึ้นกับสังคม
อืม
คือเป็นความสงสัยเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเราจะในยุคนั้นเนี่ยเราจะเห็นสื่อที่ดีอยู่ที่โดดเด่นอยู่ประมาณแค่ไม่กี่ชิ้นนะคะอย่างเช่นหารสองหรือตาวิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง พอเกิดคำถามนี้ขึ้นเนี่ย มันไม่มีคำตอบแล้วก็คุยกับหลายคนที่ทำเรื่องการสื่อสารในวงการโฆษณาเนี่ย ก็ไม่เห็นทางออกว่าแล้วมันจะดีขึ้นมาได้ยังไงก็เลยตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมไม่ลองดู
อืม
ก็คือจริงๆแล้วมีอาจารย์ที่รักมากอยู่คนหนึ่งที่อยู่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาอาจารย์กี้อะค่ะอาจารย์กี้ก็จะรู้ว่าอยากลองทำเรื่องอะไรที่มันเป็นงานเกี่ยวกับด้านสังคมอยู่อาจารย์ก็จะผลักดันส่งเสริมแล้วก็มีโอกาสได้มาช่วยงานสสสครั้งหนึ่งตอนนั้นเข้ามาเป็นกรรมการที่จะช่วยพิจารณาโครงการเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารเขาก็เลยชวน ตอนนั้นอายุแค่27เอง <laughs> ซึ่ง
ยังเด็กมาก
ใช่ค่ะซึ่งก็รู้สึกว่า ถ้าไม่ลองทำตอนนี้แล้วจะลองทำตอนไหน กระบวนการการตัดสินใจเนี่ยไม่ค่อยนานมากพอคิดมานานมากแล้วว่าอยากมีโอกาสทำงานภาครัฐ
อืม
จริงๆเคยไปสอบหน่วยงานภาครัฐด้วยไง
อืม
เพราะฉะนั้นพอมีโอกาสปั๊บเนี่ย จุดที่ยากมากคือการคุยกับที่บ้าน
อืม
เพราะว่าแล้วก็การคุยกับที่ออฟฟิศเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงรุ่งเรืองส่วนรุ่งเรืองช่วงชีวิตหนึ่งของชีวิตไงเพราะว่าได้ปรับเงินเดือนที่ดีมากได้ปรับตำแหน่งที่แบบก้าวกระโดดมากตอนนั้นเป็น Account Director ค่ะ เพราะฉะนั้นที่บ้านก็จะแบบเราไปช่วยเป็นพาร์ทไทม์ได้ไหมเราไปช่วยเป็นเสาร์อาทิตย์ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าสสสตอนนั้นเนี่ยสังคมไม่มีใครรู้จักเลยว่าคือองค์กรอะไร
คือเสียดาย
คุณพ่อคุณแม่ก็แบบแล้วมันจะมั่นคงไหมมันจะเป็นยังไงแล้วไปเป็นยังไงบ้าง
อืม
อันนี้คือปัจจัยที่1ค่ะปัจจัยที่2จริงๆตอนนั้นเนี่ยทางสสยังไม่ได้รับเจ้าหน้าที่ประจำเพราะฉะนั้น contract เราสั้นมาก contract เราแค่แบบ2เดือน4เดือนซึ่งในขณะที่เรามีงานประจำที่มั่นคงมากๆแล้วเราต้องลดเงินเดือนมาเยอะมากๆเนี่ย มันก็เลยเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ แต่ก็เร็วมากค่ะ ก็คือเหมือนที่บอกไปว่าด้วยความที่อายุยังไม่เยอะมาก ก็ให้โจทย์กับตัวเองบอกว่าเราให้เวลา 3 ปีดู ถ้าเราลองทำอย่างดีที่สุดแล้วมันไปไม่ได้ เราอาจจะตัดสินใจใหม่
อืม
แต่ทำไมเราไม่ลองตั้งแต่ตอนที่เรายังอายุไม่เยอะมาก เพื่อที่ว่าเราจะได้กลับมาตัดสินใจได้ชัดเจนว่ามันใช่ทางที่เราอยากไปหรือเปล่า ต้องบอกว่าสสก็เป็นหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานหนึ่ง เพราะฉะนั้น วิธีการในการทำงานทั้งหมดเนี่ยเป็นระบบภาครัฐโดยตรง เราไม่คุ้นชินกับระบบแบบนี้ อันที่หนึ่งเนี่ยอันที่สองเนี่ยคนที่ทำงานเนี่ยที่ทำงานในเครือข่ายของสสเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นขาทางด้านงานสังคม NGO หน่วยงานภาครัฐ เพราะฉะนั้นทุกคนจะมุ่งมั่นทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม แต่ถามว่าทักษะทางด้านการสื่อสารมีมากน้อยอย่างไร ก็จะมีคนละทักษะกับที่เราได้มา จะเป็นทักษะการสื่อสารในอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นเชิง advocacy มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาที่การปรับตัวเนี่ยไม่ใช่ปรับแค่เรื่องระบบ แต่ปรับทั้งเรื่องที่เราจะทำยังไงให้คนที่เขามีความตั้งใจที่ดีในสังคม แต่ไม่มีทักษะทางด้านการสื่อสารเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราคิด และเป้าหมายที่เราอยากจะทำเพราะฉะนั้น
อืม
เราต้องต่อสู้กับ ตัวเราเองพอสมควรในแง่ที่ว่าเราต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลมาก ในการที่เราจะต้องตั้งโจทย์ให้ถูกวิธี แล้วลองปรับวิธีการทำงานให้เหมาะสมที่สุดเข้ากับบริบทของงาน เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นโจทย์แค่ว่าเราทำยังไงต่อเรื่องนี้ สิ่งสำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเราอยู่ในวงการเอเจนซี่โฆษณาเนี่ยเราใช้เงินซื้อมีเดียได้เลย ตามที่เราอยากจะซื้อ
อืม
เราอยากจะจัดงานอีเวนต์เราก็ใช้เงินทำประชาสัมพันธ์ได้เต็มที่ เรามีเงินทำหนังโฆษณาเป็นเรื่องละ 4-5 ล้าน เราก็ทำได้เลยอย่างไม่ต้องกังวล ถ้าลูกค้ายอมจ่ายเงิน
อ่า
แต่พอมาถึงโจทย์ตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่ามันไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ของชิ้นงานเท่านั้น สิ่งสำคัญที่มากกว่านั้นก็คือแนวทางอาจารย์หมอประเวศก็จะบอกเสมอว่า ถ้าสังคมจะไปได้เนี่ยทุกคนในทุกวิชาชีพเนี่ยต้องร่วมช่วยกันคนละไม้คนละมือ นั่นหมายถึงว่าโจทย์ใหญ่ที่สำคัญที่สุดจะทำอย่างไรให้วงการวิชาชีพสื่อสารโฆษณาเนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ และทุกคนพร้อมที่จะเดินหน้าและช่วยไปด้วยกัน ไม่ได้มองโจทย์การทำงานภาครัฐ เป็นเหมือนกับการขายสินค้าให้กับลูกค้าปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความยากที่สุดที่เราจะต้องตั้งหลักให้ดี เพื่อให้ทุกอย่างในระยะยาวเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างจริงจัง แล้วก็เกิดเพื่อนที่เข้าใจว่าเขากำลังจะทำอะไรเพื่ออะไร และทำไมเขาถึงควรจะมาร่วมช่วยกันทำในเรื่องนี้ให้กับสังคมเรา คืองานด้านสังคมเนี่ยมันจะไม่ได้มีประเด็นเดียวประเด็นใดประเด็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกหยิบในโจทย์ที่มีอยู่ อย่างสมมติเราบอกว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องรณรงค์ลดการบริโภคแอลกอฮอล์ โอ้มันไปได้ไกลมาก เราจะหยิบยังไงล่ะ ที่จะทำให้เรื่องมันน่าสนใจที่สุด เพราะว่ามันมีทั้งตั้งแต่เรื่องสุขภาพ มีทั้งแต่เรื่องวัฒนธรรม มีไปถึงแบบ
อืม
โอกาสสำคัญต่างๆ วันเกิดวันปีใหม่วันวาเลนไทน์หรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไงให้การสื่อสารเนี่ยตอบโจทย์ ตรงเรื่องประเด็นนั้นได้ดีที่สุด และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้จริงด้วย แต่พอมาทำงานด้านการสื่อสารเนี่ยเราไม่มีสินค้าเรากว้างมากอะค่ะ คือเครือข่าย
สินค้าเราคืออะไร
สินค้าเราก็คือจริงๆถ้าเราสามารถระบุได้ชัดเจนว่าอะไรที่จะเป็น จุดสำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ อันนั้นน่ะเราเรียกว่ามันคือ product จริงๆ ถ้าเป็นแคมเปญเด่นเนี่ยจะเป็นเรื่องแคมเปญให้เหล้าเท่ากับแช่ง คือให้เหล้าเท่ากับแช่งเนี่ยเป็นโจทย์ที่เราตั้งโจทย์กันขึ้นมาว่า มันมี2ประเด็นนะคะ ประเด็นที่1เนี่ยประเด็นเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยเราอยากลดอยู่แล้วให้คนลดละเลิก แต่ว่าที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าแอลกอฮอล์เนี่ยถูกให้นิยามเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ควรให้แก่กัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปรับเปลี่ยนทัศนคติและวิธีคิดว่าแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อร่างกาย เยอะมากเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนนิยามตรงนี้ได้เนี่ยจะนำไปสู่ผลกระทบในเรื่องอื่นๆด้วย โชคดีที่เราทำงานเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเรื่องนโยบายด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับนโยบายที่ เอาแอลกอฮอล์ออกจากกระเช้าในเรื่องของการโปรโมชั่น
อืม
ที่ห้างสรรพสินค้าต่างๆ
อืม
เพราะฉะนั้น พอเราสื่อสารประเด็นนี้ออกไปกับสังคมอะค่ะ ทุกคนรู้สึก มันคือ fact แอลกอฮอล์
อืม
มันเป็นโทษต่อร่างกาย ก็เลยนำมาสู่ประเด็นที่ทำให้คน รับประเด็นนี้ง่าย ในขณะที่นโยบาย policy เนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นทุกห้างในตอนนั้นนะคะ กระเช้าที่ตั้งโชว์เนี่ยจะไม่มีแอลกอฮอล์อยู่เลย การเข้าถึงก็จะน้อยลงไปเยอะ ต้องบอกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำงานร่วมกันกับเครือข่ายต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าความสำเร็จครั้งนี้เกิดขึ้นจากใครก็คือทั้งเครือข่ายภาคสังคมต่างๆ แล้วก็ประชาชนด้วยนะคะ เพราะ กระแสเนี่ยมันเกิดจากการอย่างกรณีตัวงดเหล้าเข้าพรรษา พอเราสามารถที่จะทำให้คนเห็นว่าทำไมช่วงเข้าพรรษาการงดเหล้าแล้วมันดียังไง ท้ายที่สุดแล้วกลไกสำคัญที่สุดคือประชาชน เพราะเกิดการพูดปากต่อปาก
อืม
เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพอเริ่มเข้าพรรษาปั๊บเดินไปไหนมาไหนเวลามีการชวนกินเหล้าทุกคนก็จะบอกเลยว่า มันเข้าพรรษาแล้วไม่กินเหล้า
งดเหล้าเข้าพรรษา
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเรียกได้ว่าเราเป็นแค่จุดเริ่มต้นและเป็นคนจุดประกาย แต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่ทำให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือความแข็งแรงของสังคม
อืม
ความแข็งแรงของชุมชนและภาคประชาชนมากกว่า ต้องบอกเลยบอกว่าทำงานมา 9 ปีพิสูจน์เรื่องนี้ได้จริงค่ะ ว่าจริงๆแล้วคนทุกคนเนี่ยมีความอยากทำดีอยู่ในตัวอยู่เสมอ งานที่สองก็คือว่า เรื่องที่ดีเนี่ยถ้าเราจับประเด็นให้ถูก แล้วเราสามารถทำให้เขาเห็นว่าเขาเข้ามาร่วมได้ยังไง โอกาสในความร่วมมือจะสูงมาก ไอรักในวิชาชีพตัวเอง และไอก็รู้สึกว่า เราเห็นหมอเราเห็นครูที่เขาทำงานด้านสังคมเยอะมาก อยากปั้น แล้วก็อยากสร้างคุณค่าให้วิชาชีพนี้เห็นคุณค่าว่าตัววิชาชีพเองเนี่ยมีความสำคัญต่อสังคมมากเลยนะ อยากจะบอกว่าทุกกลไกของทุกวิชาชีพเนี่ยมีความสำคัญหมด เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าวิชาชีพเนี้ยในวงการเองเห็นความสำคัญได้เนี่ย มันไม่ใช่คนหนึ่งคนนะมันไม่ใช่ไอหรือแค่ทีมงานไออะแต่มันจะคือการมันเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้ทุกคนในวิชาชีพเห็นว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งต่อการแก้ปัญหาสังคมยังไง และนั่นมันใหญ่กว่าเยอะมาก อันนี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้รู้สึกว่า ทำต่อไปเถอะเพราะทุกวันที่ทำเนี่ยเราได้เพื่อนในวิชาชีพเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันในการทำเสมอๆแล้วก็แรงบันดาลใจอีกอันนึงที่สำคัญก็คือผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น เคยคิดเหมือนกันบางทีช่วงท้อๆค่ะก็รู้สึกว่าแบบ เรายังทำได้ไม่ค่อยดีเราควรจะให้โอกาสคนอื่นเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะบอกก็คือว่า จะดีมากหรือดีน้อยเนี่ย ถ้าเราตั้งใจจริงแล้วเรารอบคอบกับมันอย่างมาก เราจะเป็นบันไดให้เด็กรุ่นใหม่เขาเดินไปได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นทำเถอะอย่าหยุดกับมัน